ต่อไปเป็นการติดตั้งตัว Speed Lock นะครับของ Xpander นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ปลั๊กที่ใช้มันจะอยู่ในเบ้าข้างๆที่เหยียบเท้านะครับ การแกะนะครับ จะมี จุกตัวนี้นะครับ เป็นกิ๊บล็อกนะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวที่สามคือตัวนี้นะครับ มีสามตัวนะครับที่เกี่ยวข้อง อ่ะอย่างนี้ให้น้องจับเดี๋ยวพี่แกะ การแกะกิ๊บล็อกเดี๋ยวผมจะแกะออกมาแล้วมาสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ เราใช้ไขควงแบนตัวเล็ก แงะเข้าไประหว่างแป้นใหญ่กับแป้นเล็กนะครับ แงะแป้นเล็กให้ให้เด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ด้านล่างมันหุบเข้าได้อย่างเงี้ย มันก็จะดึงออกมาได้นะครับ ตอนใส่เราก็บีบหัวให้มัน พอดีกับรูแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็กดเข้านะครับ จะมีอย่างนี้อยู่สามตำแหน่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน คนที่เล็บแข็งๆก็ใช้เล็บจิกเลยนะครับ จิกอย่างนี้นะครับ จิกให้เด้งออกแล้วก็ดึง ถ้าไม่เล็บไม่แข็งพอก็ใช้ไขควงนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันนะครับสามตำแหน่ง ทีนี้พอพอได้ทั้งสามตำแหน่งนะครับง้าง ง้างตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงอันนี้ออกนะครับ ดึงออกก็เลื่อนไปข้างหน้านิดนึงนะครับมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งได้นะครับ การติดตั้งก็ง่ายๆครับ ใช้ แค่ปลั๊กตัวนี้นะครับ มองเข้ามาจะมีปลั๊กอยู่ตัวเดียวครับ ดึงออกแล้วก็เอาผู้เมียแทรกเข้าไปแล้วก็เก็บสายไฟนะครับ แล้วก็ร้อยสายเข้ามาตัว Speed lock ตรงนี้ก็ใส่นะครับ OBD ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ร้อยสายมาพันเก็บไว้นะครับ แล้วก็ประกอบกลับแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ ใส่ตัวบนไปก่อนเลยนะครับ ว่าตัวล่างก็ใส่เหมือนเดิม ถ้าทุกอย่างเข้ามันจะดังกรุ๊บนะครับ แล้วก็มันก็จะลงล็อกนะครับ แล้วก็รูน็อตรูต่างๆมันจะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ โอเคนี่นะครับ ก็เสร็จนะครับ แล้วไม้นี้มันแถมไปนะครับ ก็เก็บไว้ใช้นะครับ โอเค